อ๋อ อัพโหลดเฮ้ยอยากอ่ะอันนี้ใครใครร้องเพลงขอบคุณที่รักกันของโปเตโต้เป็น
ปาปาปาร้องร้อง
ท่อนกลาง
เอาโอเค
มา
ครับเวลานะ
ขอบคุณที่รักกันขอบคุณทุกครั้งที่คอยก่อน
พี่ถังเล่นให้หน่อย
ฮะ
โอ้
มาเร็ว ขอบคุณที่รักกัน
เอาแค่ท่อนฮุกหรือว่า
เอาแค่ท่อนฮุกมาเร็ว
พี่เต้ยอยากนั่งแบบนี้อยู่ในซีนอย่างมาให้เอลพี่เอลงั้นทุกคน
โอ้ก็จะรวบรวมภาพหลับ
พี่นันกด
เดี๋ยวกดให้แล้วอยู่ไหนวะ
พี่นันอยู่ไหน
อยู่นี่
เพลงอะไร
พี่นันอยู่ตรง
ขอบคุณที่รักกันท่อนกลาง
ขอบคุณที่รักกันขอบคุณอยู่ข้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่มองมาเร็ว
ตรงนี้ตรงนี้อยู่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ก่อนพี่มองมานี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้
ไอ้อะ
จะได้ยินป่ะล่ะ
จะได้ยิน
เว้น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 เล่นเล่นให้หน่อยขอบคุณที่รักกันคุยทีนึง
ไปไป
ท่อนท่อนฮุกไหม
ไปไปให้ให้พี่ผงหยกพูดก่อนนะ
พูดแหละร้องเลย
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ่ะพวกเรา ทู เอ เอฟ สิบแล้วก็ร้อง
ยังอ่ะโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ขอช่องว่างเหรอขอช่องว่างอ่านแล้ว
อ้าว
สวัสดีค่ะ
พวกเรา ทู เอ เอฟ สิบค่ะปิดปิดปิดแล้วอัดพร้อมกันก็ได้จะได้อัดด้วยกันทีเดียว
เอาไหม
เอาไหม
ขึ้นถูกไหมเนี่ย
ท่อนฮุกเลยนะ
ขอบคุณที่รัก
ยังไม่ได้อ่านเลย
ใครจะมาอ่านได้ไหม ปรับแสงฟุก
โอ้เอา
ปรับแสงปรับแสง
ของฉันเอานี่แหละ origi
จีบไปปะ
ดีไปดีวะ
จีบจนดำจนมืดอ่ะอันนี้ขาวไปปะ
ปุ๊กต้องดันเอาเอาดันข้างหน้า
เออ
พี่ปุ๊กต้องเอา
เรียงเรียงวีด้วยนะคะ บอกว่า
นี่นะ
เฮ้ยมันขาวไปปะฟุกปรับปะ
ไม่เห็นหน้า
ปุ๊กมาเข้ามาตรงเต้ยเนี่ย
หนึ่งสอง
เหินฟ้าฟุกไม่เห็นพี่เหินฟ้าอยู่เข้ามาของฟุกไม่เห็นเหินฟ้า
ขยับมาทางนี้ ไม่ขยับทั้งสองอันนะมาทางนี้
ได้อยู่
มันอัดแล้วอ่ะเอาไหม
ต่อเลยต่อเลย
ยังไม่อ่านเอาใหม่เอาใหม่
เออฉลาด
อ๋อทำไมมันคนละสี
อ่ะหนึ่งสองสวัสดีพวกเรา
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
True เอ เอฟ สิบค่ะ วันนี้ก็มีเพลงมาให้แทนคำขอบคุณของทุกคน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหาเธอโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ตอบแทนความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหนจะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
เอ๊ มีอะไรจะพูดอีกไหมเพราะว่าอ่านแค่นี้เองอะ
ก็ คิดถึงลิซ่าแมงปอปิมพี่ริวแล้วก็พี่เอมากๆ
คิดถึงมากใช่แล้ว
อย่าลืมนะครับ วี สิบสาม นะครับ
โอ้ย
ขายของ
ตลอด
อ่ะพี่
ขายอ่ะทุกวีเลยแล้วกัน
อ่ะพี่นันก่อนเลยค่ะ
ไม่ไม่ได้จะฝากอะไรนะคะ ฝากให้ติดตามพวกเราแล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจสำหรับคนที่มาสตูนะคะ ก็พวกเรารู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มมากนะคะ อาจจะไม่ได้มีการแบบทักทายอะไรทั่วถึงแต่ว่า แน่นอนพวกเรารู้สึกได้
ที่เห็นก็ดีใจมากๆเลย
ดีใจมากๆ
ความสุขมาก
และสำหรับคนที่ไม่ได้มา
ก็
ขอบคุณ
ขอบคุณที่โหวต
ผู้ชม
ขอบคุณที่โหวตค่ะอ่าใช่ชมอยู่ที่บ้านเป็นกำลังใจแล้วก็คนที่ช่วยโหวตให้ด้วย
ขอบคุณมากจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ที่นะคะก็พักผ่อนนะคะพวกเราลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขี่กันมากเลยการที่ค่าจบแบบ
สีฉันสวยกว่าอีก
เออเปิดเปิดเปิดดูดิดูดิ
เอาอีกสนุกดีอ่ะอัดเพลงอื่น
ไอ้เตยอย่าลุกนะเว้ย
อัดเพลงอื่น
โป้งมา
เอาแล้วดูดิ
อย่ากดผิดนะ
กดบันทึก
อย่ากดผิดนะ
เต้ยลุกเต้ยลุก
ยกออกไปลุกก็ได้
ให้เรามีกำลังใจในการสู้ต่อไป
ทำไมต้องเปิดหลายอัน
ทางทางพี่หยิบผม
อันนี้แบบติดกันมากอันนี้ห่างห่างมากอันนี้เหมือนกับแบบอยู่อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม มันอะไร มันก้อนก้อนเนื้อ พี่เทม พี่เทมอยากเข้า เดี๋ยวดูข้างหลังเดี๋ยวมีหน้าพี่เทมด้วยเดี๋ยวพี่เทมมาละเดี๋ยวพี่เทมมา
โผล่ขึ้นมาก็หาเอ้าแล้วก็หายไป
อัดอีกอัดอีกอัดอีกเอาเพลงอื่นสนุกดีอ่ะ วันนี้เราอัพไปแล้วสิบวิ วันอาทิตย์มันว่างอ่ะวันเดียววันเดียว
เปิดฟังห้องออกไป
พี่เหิน
ไปไหน
เดี๋ยวก็โดนด่าเซตอยู่
มาเร็วเดี๋ยวเขาจะเล่นเกมเราอัดกันอีก
อันอีกอันนึง
เอาเพลงอะไรดี เอาเพลงอะไรอีกดีอ่ะ
สัมผัสได้ไหมมองไม่เห็น
พี่ปุ๊กเอาเพลงอะไรอีกดี ทำได้เพลงอะไรอีก เอาใส่ในกระเป๋าเลย เอาไว้เนี่ยแหละเดี๋ยว อัดอีกอัดอีกพี่เตอร์คิดเพลงมา
ไม่ออกว่ะ
เอาเพลงชิว
อะไรดีอ่ะ เพลงชิว
ๆเดี๋ยวไปถามคิดเร็ว
นะ คิดดิ
เพลงอะไรที่ความหมายดี
นึกไม่ออกว่ะตอนนี้
ชอบเพลงแทนใจอ่ะ
ร้องไงวะ
คิดไม่ออกได้
อ๋อ
ได้
รู้จักเลย
จะเอาไหม
เออพี่รู้จักรู้จักแต่ของฝั่งเรา
ฟังเราร้องไง
เออฝั่งเราร้องไงวะ
รักเอาไว้
เออ
ใช่ปะวะ
ตลกตลกนั่นมันวิมานดิน แหม
ฝาก